สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเล่นหาเงินทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งทุกช่วงกลางเดือนกับรายการอัปเดต 10 เกมเล่นหาเงิน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2025 เป็นเดือนแห่งความรักของเหล่าคนมีคู่ ส่วนคนโสดอย่างเราก็นั่งเล่นเกมฟาร์มเงินกันต่อไป แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอชมสปอนเซอร์ของเราสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ CPU ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง 10 บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง 20 บาทเลยทีเดียว เกมที่ 1 Ragnarok M Classic ประเดิมกันด้วยเกมใหม่แกะกล่อง อีกหนึ่งเกมที่มีต้นฉบับมาจาก IP ในตำนานอย่าง Ragnarok Online แถมยังเป็นเกมเก่าที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่จาก Ragnarok M Eternal Love พร้อมระบบใหม่ที่เขาเรียกว่า Zeny Only เป็นระบบที่จะตัดส่วนของร้านค้าเงิน cash และ skin เทพๆในเกมออกไป เหลือเพียงเงินเซนีเอาไว้ซื้อขายกันในตลาดกลาง นอกจากนี้พวกกิจกรรมต่างๆที่อัปเดตเข้ามาก็สามารถนำเงินเซนีเนี่ยไปซื้อได้เลย ส่วนรูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็คือ เดิน quest เก็บเลเวล พัฒนาตัวละครในสายอาชีพที่เราชอบ ลง dungeon ล่าบอส ตามมาด้วยคอนเทนต์ PVP Endgame อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวก Guild War GVG 6v6 และอีกหลายๆโหมดที่จะตามมาในอนาคต ส่วนจุดเด่นของเกมนี้ก็อย่างที่บอกไว้ข้างต้นเลยว่า Zeny Only สายฟรีก็สามารถสะสมเงินไปซื้อของได้ ตามมาด้วยการที่ตัวเกมพัฒนาขึ้นใหม่ ภาพสวยขึ้น เหมาะกับวัยทำงานมากขึ้น เพราะว่าเขาจะมีระบบบอทออฟไลน์ แถมกิจกรรมในตัวเกมเนี่ยก็ไม่เยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราผ่านช่วงแรกไปได้ ด้านราคาเงิน ด้วยความที่ว่าตอนช่วง CBT เกมนี้เขาเปิดกิจกรรมเติมเงินได้เซนีคูณ 2 เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยมีคนซื้อขายเงิน M กันสักเท่าไหร่ อาจจะต้องรอให้คนที่เขาเติมเงินคูณ 2 ในช่วง BT เนี่ยใช้เงินหมดก่อน แต่ก็จะมีสิ่งที่เราสามารถหาเงินจริงกับเกมนี้ได้อยู่นะ ยกตัวอย่างเช่นการปั๊ม ID มาสุ่มการ์ดบอสขาย เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเกมเปิดเขาแจกโค้ดมารัวๆ คนก็เลยได้ทำการปั๊ม ID แล้วก็มาสุ่มหาการ์ดบอสที่ชื่อว่า Moonlight ขายกัน เห็นบอกว่าถ้า ID ได้ Moonlight มาเนี่ยสามารถขายยก ID ได้ ID ละประมาณ 30,000 บาทเลยนะ ต่อมานอกจากการปั๊มการ์ดบอสขายเนี่ยก็จะมีการไปรับจ้างดึงของ แล้วก็มีการรับจ้างพาลง dungeon คนที่เติมมาเยอะหน่อยเยอะประมาณนึงก็สามารถที่จะรับแบกดันได้ ค่าบริการก็แล้วแต่เลยว่าจะตั้งเท่าไหร่ ปิดท้ายด้วยการรับขับ ID ความหมายของมันก็คือเราเนี่ยจะไปรับจ้างขับ ID ให้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาทำกิจกรรมในช่วงแรก ปิดท้ายด้วยระบบใหม่ที่ผมจะใส่เข้ามาในคลิปนี้เลยก็คือระบบสภาพตลาด เกริ่นคร่าวๆเลยก็คือระบบนี้เนี่ยผมจะทำการบอกสภาพคล่องของตลาดเกมที่เอามาแนะนำให้ เนื่องจากว่ามีหลายคนเนี่ยเห็นว่าบางเกมเนี่ยก็มีคนซื้อแต่ว่ามีคนขายไม่เท่ากัน ก็เลยอยากจะเอาระบบนี้แจ้งไว้เผื่อบางคนแบบว่าไม่ชอบตลาดเงียบ ซึ่งถ้าเป็นตลาดของ Ragnarok M Classic เนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพตลาดคึกคักมากๆ แต่ว่าไม่ใช่คึกคักในการขายเงิน M นะ จะเป็นการคึกคักในการขาย ID สุ่มการ์ดบอสแทน ยังไงใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงก็ลองไปสุ่ม ID กันได้นะครับ เกมที่ 2 Ark Age War เกมมือถือ MMORPG มีระบบ auto ภาพ 3 มิติ สไตล์แฟนตาซียุคกลาง รูปแบบการเล่นคือ เดิน quest เก็บเลเวล พัฒนาตัวละคร ลง dungeon ล่าบอส PVP Guild War ส่วนจุดเด่นก็คือ เริ่มมาตัวเกมเขาจะมีเผ่าให้เลือกเล่นมากถึง 6 เผ่า แต่ละเผ่าก็จะมีหน้าตาแล้วก็อาชีพแยกของตัวเอง รวมๆกันเนี่ยก็เป็น 24 สายเลย ตามมาด้วยการที่เราสามารถ PVP กับคนอื่นได้แทบทุกที่เลย ยกเว้นพวกจุดซื้อไอเทมประจำเมือง แต่ก็ต้องระวังเรื่องโทษหัวแดงด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบอสให้ล่าตาม map ต่างๆ มีสัตว์ขี่และสัตว์เลี้ยงหลากหลายแบบ แถมเวลาฟาร์ม ถ้าเกิดเราเบื่อๆก็สามารถปรับมุมมองกล้องเป็นแนว FPS ได้อีก ปิดท้ายด้วยการที่ตัวเกมนี้มีตลาดกลาง ตั้งซื้อขายไอเทมได้อย่างอิสระตามใจอยากเลย ด้านราคาเงิน เกมนี้จะเรียกสกุลเงินว่าเพชรฟ้า ตอนนี้ 1,000 เพชรฟ้าจะตกอยู่ที่ประมาณ 120 บาท ส่วนสภาพตลาดก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมว่าตลาดค่อนข้างเงียบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการซื้อขายไม่มีเลยนะ มันยังคงมีการซื้อขายอยู่แต่ว่าก็นานๆที หรือว่าไม่ได้บ่อยขนาดนั้นก็เลยระบุไว้ก่อนว่าค่อนข้างเงียบ เผื่อใครที่ชอบตลาดคึกคักจะได้แยกแยะได้ เกมที่ 3 The World of Magic เกม MMORPG ไม่มีระบบ auto ภาพ 8 บิตสุดคลาสสิก เล่นได้บนมือถือเท่านั้น ถ้าใครริอาจไปเล่นบนคอมก็จะโดนแบนทันที ไม่ว่าจะเป็นใน Emulator หรือว่าโปรแกรมจำลอง Android ต่างๆ รูปแบบการเล่นคือเดิน quest ในช่วงแรก เก็บเลเวล พัฒนาตัวละคร ลง dungeon ฟาร์มมอนหาเงินขายของ Guild War PVP ส่วนจุดเด่นก็คือ เริ่มต้นมาเขาจะมีให้เลือกฝ่ายระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการเปิด war ฝ่ายทั้ง2สี นอกจากนี้เวลาเราฟาร์มใน map จะมี map ที่ให้เปิด PK กับผู้เล่นสีตรงข้ามตัวเองได้ด้วย และแน่นอนว่าเกมนี้ก็จะมีระบบตลาดกลาง ที่สามารถตั้งซื้อขายไอเทมได้อย่างอิสระ แต่ก็จะมีข้อแม้อยู่ว่า เราเองเนี่ยต้องซื้อบัตรเปิดตลาดด้วยเงินจริงก่อนนะ สุดท้ายด้วยการที่เราสามารถเทรดผู้เล่นคนอื่นได้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ฝั่งสีเดียวกันเนี่ยก็สามารถเทรดกันตรงๆได้เลย แต่ถ้าเป็นสีฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่สามารถเทรดกันได้ ถ้าจะซื้อขายของกันก็ต้องไปตกลงดึงของกันในตลาดเอาเอง เพราะงั้นเวลาที่เราจะไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมนัดสีลงกับเพื่อนให้ถูกด้วยนะ ด้านราคาเงินหลักๆคนไทยเนี่ยจะเล่นกันอยู่ 3 เซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์แรกคือคานอส 1M เท่ากับ 200 บาท เซิร์ฟเวอร์ต่อมาดาลีน 1M เท่ากับ 150 บาท และเซิร์ฟเวอร์สุดท้าย Big Mama เป็นเซิร์ฟที่เก่าแก่ที่สุด 1M เท่ากับ 160 บาท สภาพตลาดเนี่ยจริงๆมันกึ่งๆค่อนข้างเงียบแล้วก็พอใช้นะ เนื่องจากว่าในโพสต์กลุ่มเนี่ยใช้เวลาในการพิมพ์หรือว่าในการสื่อสารกันค่อนข้างนาน ไม่ค่อยมีโพสต์หลักเป็นชั่วโมงเท่าไหร่ ส่วนมากจะผ่านไปหลักวัน แต่ก็ยังมีพ่อค้าที่เขาโผล่มารับซื้ออยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่ค่อยบ่อยมาก ด้านการขายออกก็ถือว่ายังมีคนที่ขายออกอยู่เรื่อยๆ อาจจะต้องรอนานหน่อย เกมที่ 4 Undawn by Garena เกมแนว FPS Survival เอาชีวิตรอดหลังโลกเกิดภัยพิบัติซอมบี้ ภาพ 3 มิติสไตล์กึ่งสมจริง เล่นได้ทั้งบนมือถือและเครื่อง PC รูปแบบการเล่นคือ เอาชีวิตรอดในโลกหลังหายนะ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยต้องไปหาอาหาร หาน้ำ หาทรัพยากรเพื่อความอยู่รอด มีระบบค่าความหิว มีระบบกระหาย อุณหภูมิร่างกาย สุขภาพจิต แล้วก็ระบบบาดเจ็บ แถมสภาพแวดล้อมเนี่ยก็มีผลต่อการเล่นด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบสร้างบ้านครับของเพื่อป้องกันอันตรายจากพวกซอมบี้ แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องโดนผู้เล่นกันเองมา PVP เพราะถึงแม้ภายในโลกเกมเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่นคนอื่นๆได้ แต่ทั้งเขาและเราก็จะสู้กันไม่ได้ นอกจากว่าเราจะไปสู้กันเจอกันในมินิเกม หรือว่าใน guild war อีกระบบที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการล่าบอสตาม map ให้เราได้จับกลุ่มกับเพื่อนออกไปสู้เพื่อหาของ drop ดีๆมาใช้หรือว่าเอาไปขาย แน่นอนว่าก็จะต้องมีระบบตลาดกลางเอาไว้ตั้งซื้อขายไอเทมกันได้อย่างอิสระ แต่มันก็จะมีปริมาณจำกัดต่อวันด้วยนะ แถมตัวเกมนี้เนี่ยยังมีการแยกเซิร์ฟแยกตลาดกันด้วย เพราะงั้นเวลาขายก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยเพราะต้องแยกเซิร์ฟ ด้านราคาเงิน สกุลเงินหลักของเกมนี้คือทอง โดย 10K ทองจะตกอยู่ที่ประมาณ 3 บาท แต่ถ้าตีมูลค่าให้มันสูงขึ้นหน่อยก็ 1M ทองเท่ากับ 300 บาท ด้านสภาพตลาดเองก็ถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์พอใช้ มีโพสต์ขายของสม่ำเสมอ โพสต์พูดคุยขาย ID สม่ำเสมอ ส่วนคนที่มาซื้อก็ถือว่าไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้น้อยจนเกินไปอ๋อแล้วก็ตัวโพสต์ของคนที่มาในกลุ่มเนี่ยก็เป็นหลักชั่วโมง ไม่ได้เป็นวัดหลักแบบว่า 2-3 วัน เกมที่ 5 Cabal Ultimate Combo เกม MMORPG ในตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ภาพ 3 มิติสไตล์คลาสสิก ไม่มีระบบ auto และเล่นบน PC เท่านั้น รูปแบบการเล่นคือทำ quest เก็บเลเวล ตี monster ลง dungeon หาของ Guild War ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเมื่อก่อนเนี่ยจะเล่นลำบากมาก แต่ตอนนี้เขาได้มีการใส่ของรางวัลหลังจากอัพเวลเข้ามาด้วย ก็จะมีพวกขวดยา พวกใบ skill พวกอุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับการเก็บเวลทำให้ตัวเกมเป็นมิตรกับสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยมากยิ่งขึ้น ส่วนใน End Game ก็จะเน้นลงดันหาของมาขายในตลาดกลาง ซึ่งแต่ละดันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกัน รวมถึงของที่จะไปหาเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงดันหรือว่าหาของมาขายในตลาดกลาง ก็อาจจะต้องแวะมาเช็คราคากันสักหน่อยว่าช่วงนี้คนต้องการอะไรบ้าง ของชิ้นนั้นหายากไหม ในด้านอาชีพทางเกมเขาก็มีมาให้เลือกมากมายครบครัน แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อย แนะนำให้ไปเล่น GL Gladiator หรือไม่ก็ไปเล่นพวก Gunner จะดีที่สุด ด้านราคาเงิน เกมนี้จะมีสกุลเงินหลักอยู่ 2 ค่าก็คือเงิน ALZ แล้วก็ Gem ตอนนี้ 1M ALZ เท่ากับ 6.5 ถึง 7 บาท และตอนนี้ 10,000 Gem จะเท่ากับ 67 บาท ด้านสภาพตลาดก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ เกมที่ 6 Undecember เกมมือถือ Action RPG ภาพ 2.5 มิติ มุมมองนกเหยี่ยว เล่นได้ทั้งบนมือถือและเครื่อง PC ใครที่อยากจะเล่น PoE 2 แต่ว่าไม่มีคอมหรือว่าไม่มีตังค์ซื้อเกม ผมแนะนำให้มาลองเล่นเกมนี้เลย เพราะกลิ่นอายมันจะคล้ายกันมากๆ รูปแบบการเล่นหลักคือ เดินเนื้อเรื่องในช่วงแรก เก็บเลเวล พัฒนาตัวละคร ลง dungeon ฟาร์มของฟาร์มแต้ม skill ส่วนจุดเด่นก็คือ เราสามารถสวมใส่อาวุธได้อย่างอิสระ มีทั้งอาวุธประเภทตีใกล้ ตีไกลกายภาพ ตีไกลเวทมนต์ เลือกตามที่ชอบได้ แถมยังมีระบบการสร้าง build ที่สามารถปรับแต่ง skill ได้หลายแบบ ชอบแบบไหนถูกใจสายอะไรก็ลองปรับแต่งไปเรื่อยๆดู ตามมาด้วยการที่ตัวเกมมีตลาดกลางภายในตัวเลย สามารถซื้อขายได้อย่างอิสระ drop ของหายากก็เอาไปขายแลกเพชรแดงได้ นอกจากนี้ก็มีโหมดการเล่นให้เลือกเล่นถึง 3 แบบเลย ด้านเนื้อเรื่องและงานภาพเองก็ทำออกมาได้ดูดี สามารถเทียบเคียงรุ่นพี่อย่าง PoE 2 หรือว่า Diablo แทบจะได้เลย ในส่วนของราคาเงิน สกุลเงินหลักของเกมนี้คือเพชรแดง ตอนนี้ 1 เพชรแดงจะตกอยู่ที่ rate 0.23 ถึง 0.25 บาทต่อ 1 เพชรแดง คนที่เขาขายเงินเพชรแดงกันเนี่ยส่วนใหญ่จะขายกันทีละพันเพชรแดง ตอนนี้ 1,000 เพชรแดงก็รวมๆอยู่ที่ประมาณ 230 ถึง 250 บาท ในด้านของสภาพตลาดก็ถือว่าพอใช้ได้ คนเข้ามาโพสต์กันไม่ได้ช้ามาก การขายออกก็พอมีเห็นอยู่ เกมที่ 7 Throne and Liberty เกม MMORPG ไม่มี auto เล่นได้เฉพาะเครื่อง PC และ PlayStation หรือว่าคอนโซล ภาพ 3 มิติสไตล์แฟนตาซียุคกลาง ก่อนจะเข้าไปเล่นเนี่ย ใครใช้ PC อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย เพราะว่าต้องเปิด VPN เพื่อที่จะเอาตัวเกมเข้ามาใน Steam ของเราก่อน อารมณ์เหมือนการที่เราไปรับน้องหมามาเลี้ยง หลังจากรับมาแล้วเราก็ไม่ต้องกลับไปเปิด VPN ตอนเล่นเกมก็ได้ ส่วนรูปแบบการเล่นก็คือทำ quest เก็บเลเวล ลงดันฟาร์มของ Guild War ส่วนจุดเด่นก็คือ มีระบบให้เลือกใช้อาวุธได้พร้อมกันถึง 2 อย่าง และสามารถที่จะสลับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ เวลาสวมใส่ก็จะได้ skill ของอาวุธทั้งสองมาด้วย แต่เวลาจะอัพ skill เนี่ยก็ต้องเลือกก่อนนะว่าเราจะอัพของอาวุธไหน นอกจากนี้ยังมีระบบที่เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ เพื่อเอามาเพิ่มสมรรถภาพในการใช้งาน เช่นถ้าเกิดว่าเราจะวิ่งไวก็จะแปลงเป็นเสือ ถ้าจะว่ายน้ำเร็วก็จะแปลงเป็นตัวนาค หรือว่าถ้าจะร่อนลงมาจากฟ้าก็จะแปลงเป็นนกเหยี่ยว ตามมาด้วยระบบที่เราสามารถย้าย option อุปกรณ์ จากของที่เราไม่ต้องการแต่ว่ามี option ดี ไปยังอาวุธหลักที่ option ห่วย แต่ว่า stat เทพที่เรามีได้ ปิดท้ายด้วยการที่มีระบบตลาดกลางตั้งซื้อขายกันได้อย่างอิสระเลย ด้านราคาเงิน สกุลเงินหลักของเกมนี้คือลูเซนตอนนี้ 1,000 ลูเซนเท่ากับ 240-250 บาท ส่วนสภาพตลาดก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ ถึงแม้กลุ่มเองก็จะมีคนเป็นแสน แต่ตลาดก็ไม่ได้เดินดีสักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลที่เราต้องเปิด VPN ไปรับเกมเข้ามาใน Steam ก่อนหรือเปล่านะ ก็เลยทำให้คนที่เขาแบบว่าไม่อยากยุ่งยาก หรือบางคนแบบทำไม่เป็นจริง ๆ ต่อให้มีคลิปสอนก็อาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้กันเยอะ หรือถ้าใครเล่นเกมนี้เป็นประจำก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับว่าทำไมตลาดมันถึงเงียบ รู้สึกว่าแต่ก่อนตลาดเกมนี้มันดีมากเลยนะ ตั้งแต่สมัยที่เวอร์ชันยังไม่มี global ด้วยซ้ำเกมที่ 8 Path of Exile 2 เกม Action RPG ไม่มีระบบ auto ภาพ 2.5 มิติ มุมมองนกเหยี่ยว สไตล์ Dark Fantasy เล่นได้เฉพาะเครื่อง PC และคอนโซลเท่านั้น แล้วอีกอย่างคือตอนนี้ตัวเกมยังเปิด Early Access อยู่ ใครจะเข้ามาเล่นต้องซื้อก่อน แต่ถ้ารอได้อีกไม่นานตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นฟรีแล้วล่ะครับ และไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เราจะตามคนเก่าช้านะเดี๋ยวก็จะมีบางคนที่เขากังวลเรื่องราคาเงินที่มันดิ่งลงเยอะมากๆ อันนี้เราไม่ต้องกังวลไปขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันคือตามปกติของตัวเกม อีกอย่างคือพอหลังเปิดจริงเนี่ยเขาจะทำการเพิ่มระบบลีกเข้ามา เป็นระบบที่เปิดให้คนเข้ามาเล่นเพื่อทำกิจกรรม และทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย แล้วจากนั้นพอผ่านไปประมาณสัก 3-4 เดือน ระบบนี้ก็จะปิดตัวลงพร้อมกับเตรียมขึ้นลีกใหม่ แล้วก็แจกของกิจกรรมให้จากคนที่มาเล่น เจ้าระบบลีกเนี่ยมันเลยเป็นระบบที่ทำให้มีคนเข้ามาเล่นใหม่เกมนี้เรื่อยๆ เพราะว่ามันได้เล่นพร้อมกันใหม่ แล้วก็ราคาเงินก็จะถูก reset ใหม่ด้วย ช่วงเดือนแรกของลีกเนี่ยราคาเงินก็จะสะพัดมากๆ แต่พอผ่านไปสักประมาณเดือน 2 เดือน 3 หรือเดือน 4 เนี่ยก็อาจจะ ต่ำลงเรื่อยๆ นั่นแหละก็คือปกติของเกมนี้ ส่วนรูปแบบการเล่นก็คือ เดินเนื้อเรื่องในช่วงแรกตาม act มีการเก็บเลเวล ฟาร์มของ ลง dungeon พัฒนาตัวละคร หรือถ้าใครอยากจะหาความเครียดให้กับตัวเองก็สามารถไปลองเล่นโหมด hardcore ได้ เป็นโหมดที่ถ้าเกิดเราตุยแล้วตัวละครก็จะเริ่มใหม่หมด ยกเว้นของที่เราเอาไปสะสมไว้ในคลังของ hardcore เรียกว่าเหมาะกับคนที่ชอบอะไรท้าทายยากๆ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีโหมด end game ให้เลือกเล่นเยอะ แถมยังมีหลากหลายแบบสุดๆ มีบอสให้เลือกทาย มีบอสให้เลือกสู้เยอะ มีตลาดกลางซื้อขายอิสระบนเว็บไซต์ แถมไอเทมบางอย่างก็สามารถเทรดกับผู้เล่นกันเองได้ด้วย แต่อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการซื้อขายเงินจริงข้างนอกด้วยนะ เพราะว่าทีมงานเขาจะแบนคนที่ฝ่าฝืนซื้อขายเงินนอก ห้ามพิมพ์ติดต่อขายกันในแชทเกม เวลาขายเงินจริงก็ทำอะไรให้มันเร็วๆไวๆ แต่ถ้าเป็นการขายสกุลเงินของตัวเกมกับไอเทมในตลาดเนี่ย อันนี้เชิญตามสบายเลย แต่ถ้าเป็นเงินจริงก็อาจจะต้องระมัดระวังให้ดีๆ ปิดท้ายด้วยการที่ตัวเกมนี้เราสามารถบิวตัวละครได้อิสระและหลากหลายสายมากๆ เพราะว่าจะมีระบบ skill tree ที่แตกแขนงออกอย่างกับดวงดาวบนท้องฟ้า แถมพวกอุปกรณ์สวมใส่ภายในเกมก็ไม่ได้ fix อาชีพด้วย อาจจะ fix แค่เรื่องของค่า status ที่เราอัปเกรดมาทำให้สามารถปรับแต่งอุปกรณ์ได้แบบเพลินๆเลย ด้านราคาเงิน จริงๆในช่วงแรกเนี่ยมันจะมี 2 ราคาเงินก็คือในเซิร์ฟ standard แล้วก็ hardcore แต่ว่าหลังๆมาไม่เห็น hardcore และเห็นแต่ standard ก็เลยเอามาแค่ standard ละกัน โดยสกุลเงินเกมนี้หลักๆคือ DY แต่ก็จะมีสกุลในอีกอย่างหนึ่งที่คนต้องการก็คือ Mirror ตอนนี้ 1 DY เท่ากับ 6-7 บาท แล้วก็มีคนรับซื้อด้วยนะ ตกอยู่ที่ประมาณ DY ละ 5.5 ถึง 6 บาท ถ้าใครร้อนก็ไปขายกับคนรับซื้อได้ แถมมีคนรับซื้อเรื่อยๆด้วยนะ ไม่ได้แบบนานๆมาที ส่วนสกุลเงินหนึ่งก็คือ Mirror ที่กล่าวถึงเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนต้องการแล้วราคาสูง ตอนนี้1 Mirror จะตกอยู่ที่ประมาณหลักพันบาท ไม่รู้ว่าพันเท่าไหร่นะ เขาเขียนว่าเป็นตัว X แล้วก็เป็นหลักพัน ทั้งราคารับซื้อแล้วก็ราคาขายเนี่ยก็ยังหลักพันบาทอยู่ ที่ไปเห็นข่าวต่างๆที่เขาบอกว่าตัวละครตุยแล้วเก็บ Mirror ไม่ได้แล้วเสียดายนั่นแหละครับที่เห็นกันราคาก็ประมาณหลักพัน ด้านสภาพตลาดก็คงไม่ต้องพูดถึงนะ ตลาดดีมากๆครับเกมนี้ คนรับก็มีคนขายออกก็เยอะ แต่อย่างที่บอกว่าต้องระวังการโดนแบนด้วยการซื้อขายเงินนอกด้วยนะทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อย ในคลิปเกมเล่นหาเงินที่ผ่านมาก็มีคนมาแชร์เหมือนกันว่าหาเงินจากเกมนี้ได้เยอะมากๆ อันนี้ส่วนตัวก็คิดเหมือนกันว่าที่เกมหาเงินเกมอื่นที่ผมมาแนะนำตลาดมันเงียบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้มาก็ได้นะ <laughs> เหมือนกับแบบว่าทุกคนทุกเกมพุ่งมาที่เกมนี้หมดเลยอะไรประมาณนั้นทำให้ทุกเกมเนี่ยตลาดตอนนี้เงียบไม่ก็พอใช้มากกว่า แต่ตลาดเกมนี้คึกคักแบบคึกคักมากๆอ่ะก็ได้ว่าผมมีเครื่อง PC หรือว่าโน้ตบุ๊กดีๆก็คงตามไปเล่นด้วย แต่น่าเสียดายที่เป็นโน้ตบุ๊กเก่าๆก็เลยเล่นกับเขาไม่ได้ แถมตัวเกมมันยัง friendly กับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีระบบลีกเข้ามา อารมณ์แบบลีกนี้ฉันไม่มีเวลาเล่นฉันรอไปเล่นลีกหน้าฟาร์มลีกหน้าก็ได้อะไรแบบเนี้ย ขอแค่ว่าอย่าเข้าไปโผล่กลางลีกก็พอ แล้วก็ไปบ่นว่าราคาเงินตก มันก็แหงอยู่แล้วใช่ไหมช่วงแบบว่า 2-3 เดือนอะไรเงี้ยเงินราคามันตกอยู่แล้วเพราะว่าคนมันฟาร์มเกมนี้กันเยอะเพราะงั้นช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้อง speedrun ไป end game หน่อยนะตอนลีกเปิดพอช่วงราคาเงินมันจะแพงประมาณ 1 เดือนนะหลังจากนั้นก็เป็นราคาแบบกิวกิวกิ๊กก๊อกและฟาร์มแบบชิลๆหลังจากที่แบบว่าฟาร์มหนักในช่วงลีกเดือนแรกมาอะไรแบบเนี้ยเป็นเกมที่ผมว่าน่ากลับไปเล่นแล้วก็น่าเป็นเกมฟาร์มหลักเหมือนกันนะบางคนจริงๆก็ย้ายมาจากหลายเกมอย่างที่บอกช่วง RO ซึมๆก็ย้ายมาเกมนี้เกมอื่นที่เห็นเงียบๆก็ย้ายมาเกมนี้กันพวกแนวแบบว่าไม่ใช้มีระบบ auto อะไรเงี้ยคนที่เขาแบบว่าเล่นเกมไม่ auto อยู่แล้วน่าจะมาเล่นเกมนี้กันเยอะเกมที่ 9 Albion Online Server Asia เกม MMORPG ไม่มีระบบ auto เล่นได้ทั้งมือถือและเครื่อง PC ภาพ 2.5 มิติสไตล์การ์ตูนตะวันตกด้านรูปแบบการเล่นเกมนี้นั้นมีหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นการไปตกปลาฟาร์มหนัง monster ขายขุดแร่ตัดไม้เกี่ยวฝ้ายแล้วนำเอาของพวกนี้ไปขายในตลาดกลางที่จะแยกออกเป็นเมืองเมืองไปซึ่งตลาดในแต่ละเมืองเนี่ยเวลาเราจะไปย้ายที่ขายก็ต้องขี่สัตว์พาหนะพาไปด้วยนะแถมตลาดแต่ละเมืองก็จะมี rate ราคาต่างกันอีกต่างหากนะครับหมายความว่าใครที่เป็นสายเดินตลาดก็สามารถหาเงินจากเกมนี้ได้ด้วยการซื้อมาขายไปหรือถ้าหากคุณเป็นแบบสายต่อสู้กับคนก็สามารถที่จะไปดักปล้น item จากผู้เล่นที่เขาเผลอเข้ามาใน map ได้แล้วก็ต้องเป็น map ที่เปิดให้สู้กันแล้วก็ของตกได้ด้วยนะเพราะว่าเกมนี้มันจะมี map แบ่งออกเป็นหลายสีหลายประเภทถ้าเป็น map สีดำหรือว่า map สีแดงก็สามารถตีผู้เล่นคนอื่นตัวของตกแล้วก็เก็บได้แถมของที่เก็บมาเนี่ยก็สามารถเอาไปขายในตลาดกลางได้ด้วยนะหรือถ้าของมันยังใช้ได้อยู่ของไม่แตกก็สามารถนำมาสวมใส่ตัวละครเราได้ด้วยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกม MMO ที่มีความอิสระมากที่สุดเลยก็ว่าได้ส่วนถ้าใครเป็นสาย Casual MMO ชอบลงดันเกมนี้ก็มี dungeon ให้ลงแต่ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า dungeon เกมนี้มันก็จะมีสีประเภทออกมาเหมือนกันถ้าไปโผล่ dungeon ที่มันสู้กันแล้วก็ของตกได้เนี่ยศัตรูก็อาจจะไม่ได้มีแค่ monster อาจจะมีคนอยู่ในนั้นด้วยตามมาด้วยระบบที่เขาสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้อย่างอิสระไม่เกี่ยงว่าเราจะไปเล่นเป็นตัวอะไรแต่ว่าพวกอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีสายของมันด้วยนะแล้วสายแต่ละสายเนี่ยก็จะมีเลเวลเฉพาะของตัวเองอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นสายดาบเวลาใช้งานดาบเนี่ยมันก็จะเก็บแค่เวลของสายดาบนั้นๆเวลาจะย้ายสายเป็นสายธนูหรือว่าสายคทาก็ต้องไปเก็บเลเวลสายใหม่พวกอุปกรณ์ก็เหมือนกันพวกอุปกรณ์สวมใส่ก็จะมีทั้งประเภทหนังประเภทผ้าพวกนี้เวลาใช้งานก็จะเก็บแค่ประเภทของตัวเองปิดท้ายด้วยการที่ในเกมนี้เราสามารถ craft อุปกรณ์ต่างๆจากวัตถุดิบที่หามาได้ด้วยก็อ้างอิงจากอันที่แล้วก็คืออุปกรณ์มันจะมีหลายประเภทพวกหนังพวกผ้าพวกฝ้ายอะไรเงี้ยก็ craft ได้อุปกรณ์ตามประเภทนั้นเลยแถมแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมี skill แยกแตกต่างกันแล้วก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันด้วยนะนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบ trade กับผู้เล่นคนอื่นได้อีกต่างหากแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการซื้อขายเงินนอกด้วยนะเพราะเกมนี้ทางทีมงานเขาก็มีการแบนการซื้อขายเงินนอกเหมือนกัน ด้านราคาเงิน สกุลเงินหลักของเกมนี้คือ Silver และตอนนี้ 1M Silver เท่ากับ 10 บาท นอกจากนี้ก็จะมีราคาขายเหมาด้วยนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะขายเหมาแบบ 10M ถึง 100M ก็อาจจะตกอยู่ที่ประมาณ 9 บาท ด้านสภาพตลาดเองถือว่าค่อนข้างดีเลย มีคนเข้ามาซื้อขายกันเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้คึกคักมากเท่า POE แต่ว่าก็ไม่ได้เงียบเหงามาก ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยก็จะขายออกง่ายหน่อย เป็นอีกเกมที่เปิดมานานแล้วก็ตลาดยังคึกคักอยู่ เกมที่ 10 Ragnarok Online ปิดท้ายด้วยเกมที่เรารัก ส่วนรูปแบบการเล่นก็คือเก็บเลเวล พัฒนาตัวละคร ลง dungeon ฟาร์มไอเทม Guild War ในบางเซิร์ฟ เพราะว่าบางเซิร์ฟก็ไม่ได้คึกคักแล้ว เล่นกิจกรรมที่ทางเกมอัปเดตเข้ามา ส่วนจุดเด่นก็คือความคลาสสิกในด้านงานภาพ เหมือนได้ย้อนวันวานเวลาเล่น บางเซิร์ฟก็ต้องฟาร์มมือเอง บางเซิร์ฟก็มีบอทให้ ปิดท้ายด้วยการที่ตัวเกมนี้มีอิสระในการปั้มตัว มีหลากหลายอาชีพหลากหลายสาย แต่จะเก่งหรือไม่เก่งนั้นก็แล้วแต่ผู้พัฒนาแล้วก็แล้วแต่เงินที่ลงเล่น ใครที่มาเล่นใหม่แนะนำให้มาเล่นตอนที่มีกิจกรรมเก็บเวล อย่างตอนนี้ก็จะมีของ ROL ที่มีกิจกรรมผู้เล่นใหม่ ส่วนทางด้าน RO Class 4 เซิร์ฟหลักเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเก็บเวลอัปเดตคลาสเสริม ใครที่สนใจก็รอติดตามเพจเกมเอาไว้ได้เลย แน่นอนว่าตอนนี้เซิร์ฟแท้ของไทยบน PC เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เซิร์ฟด้วยกัน แต่ละเซิร์ฟก็จะมีทางการเล่นที่แตกต่างกันไป ฟังแล้วถูกใจเซิร์ฟไหนก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ เซิร์ฟแรก Ragnarok Class 4 เซิร์ฟแท้เซิร์ฟแรกสุดที่เขามาเปิดในไทย ตอนนี้พัฒนามาจนถึงคลาส 4 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตคลาสเสริมใหม่เข้ามาทำให้ skill ต่างๆของแต่ละอาชีพเนี่ยจะเวอร์วังอลังการมากๆ damage ทะลุหลักล้านร้อยล้าน รุนแรงสะใจ แต่ก็แลกมากับงบในการเล่นที่เยอะ แล้วก็มี dungeon ให้ลงเยอะเช่นเดียวกัน ใครที่ชื่นชอบการที่เปิด skill อลังการ ชอบลง dungeon เกมอัปเดตเรื่อยๆตามเซิร์ฟเกาหลี ก็ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้นะครับ เซิร์ฟแท้เซิร์ฟที่2 Ragnarok Classic เป็นเซิร์ฟไทยน้องคนกลาง มีแผนพัฒนาอาชีพที่หยุด High Class ไม่มีการอัปเดตต่อจาก High Class มีการอัปเดตคอนเทนต์แปลกใหม่ไม่เหมือนกับพี่คนโตอย่างคลาส4เน้นการเล่นแบบคลาสสิก damage ไม่เวอร์วังมาก สายตีปกติก็ยังพอมีที่ยืนอยู่บ้าง เก็บเวลหาของลงดันแบบชิลๆ งบน้อยก็พอเล่นได้ แต่ถ้าอยากจะไปลุยดันยากๆก็อาจจะต้องเติมเพิ่ม แลกมากับของที่ขายได้ราคาดีกว่า ถ้าเกิดว่าลงดันได้ ใครที่ชื่นชอบความคลาสสิก อยากนั่งเล่นมือกดเพลินๆชิลๆก็มาลองเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะ ปิดท้ายด้วยเซิร์ฟ Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยแท้น้องคนเล็ก หรือจะเรียกว่าเป็นน้องต่างแม่ก็ได้ เพราะเซิร์ฟนี้จะไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดย GGT เป็นเซิร์ฟที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มา ผู้พัฒนาและบริหารจริงๆเนี่ยคือ Maxion เจ้าของเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละทำให้เวลาแก้ปัญหาหรือว่าเวลารับฟังผู้เล่นเนี่ยจะไว มากๆ แนวทางการเล่นเกมนี้ก็จะแตกต่างจากพี่ๆ เพราะว่ามีระบบบอทฟาร์ม auto ไม่ต้องเล่นมือเองให้เมื่อยนิ้ว แต่ตัวของระบบบอทเนี่ยก็ต้องซื้อก่อนนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของราคาแพงนะครับ เพราะเขาได้มีการปรับราคาลงมาให้เข้าถึงคนไทยได้แล้ว ตกเดือนแล้วไม่เกิน 300 บาท จ่ายปุ๊บก็สามารถบอทชิวๆได้เลย แถมระบบบอทเนี่ยก็มีการพัฒนาให้ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งการวิ่งหลบมอน มีทั้งกด skill ให้เอง มีทั้งวิ่งหามอนเวลามอนไม่เจอ แล้วก็มีอีกระบบอื่นๆ มากมายอีกเพียบที่จะอัปเดตเข้ามาในบอท นอกจากนี้ยังมีระบบตีมอนแล้ว drop item เป็นกล่อง เวลาเปิดกล่องก็ต้องใช้ stamina และ stamina ก็จะมีจำกัดต่อวัน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการ์ดนะ เพราะว่าตัว rate drop การ์ดเนี่ยยังคงมีปกติแม้ stamina เปิดกล่องจะหมดแล้ว แถมตัวระบบการ์ดเนี่ยยิ่งเราเลเวลเยอะโอกาส drop การ์ดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย ปิดท้ายด้วยการที่เกมนี้มีตลาดกลาง NFT บนเว็บไซต์ ให้เราสามารถเอาของจากในเกมไปมิ้นท์ขึ้นขายในตลาดกลางได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องการโดนบิดโดนโกง แต่ก็อาจจะต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย แล้วก็อาจจะยุ่งยากถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคริปโตเวลาซื้อขาย แต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีการอัปเดตการเอาไปขายได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องคริปโต ก็คือสามารถเลือกของที่เราจะเอาไปขายในตลาด แล้วก็บวกกับเงิน 1M ก็สามารถเอาไปมิ้นท์ขายในตลาดได้เลย แต่เวลาซื้อเนี่ยก็ยังต้องใช้คริปโตเข้าไปซื้อในตลาดกลาง แล้วก็ต้องมิ้นท์เข้ามาใน ID เหมือนเดิม เพราะงั้นถ้าใครจะเล่นจริงจังก็แนะนำศึกษาระบบคริปโตไว้จะดีกว่า จะได้ไม่พลาดด้านราคาเงิน แน่นอนว่าพอมี 3 เซิร์ฟแบบนี้ราคาเงินก็ต้องแยกออกเป็น 3 เซิร์ฟเหมือนกัน เริ่มกันด้วย RO Class 4 1M รับกันอยู่ที่ 7 บาท ราคาขายก็คือ 7.8 บาท ต่อมา RO Classic ราคารับ 7.2 บาท ราคาขาย 7.9 บาท ปิดท้ายด้วย RO Landverse ราคารับคือ 30 บาท ราคาขายคือ 37-40 บาท อธิบายให้คนไม่เข้าใจได้รู้นะครับ ราคาขายเนี่ยก็คือการที่เราไปตั้งขายเอง จะออกหรือไม่ออกจะมีคนซื้อหรือไม่ก็ต้องใช้เวลา ส่วนราคารับเนี่ยคือการที่เราไปเอาเงิน M เนี่ยขายกับพ่อค้าที่เขาเปิดรับซื้อ เพราะงั้นเนี่ยตัวราคารับมันก็เลยจะถูกกว่าราคาไปขายเอง ส่วนสภาพตลาดก็แน่นอนว่าด้วยความเป็น RO นะ ตลาดมันก็จะดีเสมอต้นเสมอปลาย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับอัปเดต 10 เกมเล่นหาเงินประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2025 คิดเห็นอย่างไร ชอบไม่ชอบตรงไหน หรือมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ ก็ขอปิดจบลงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม